เราต้องดูดีกันหน่อยนะต้องดูแลตัวเองกันหน่อยนะคุณเต้ยเขาโอ้โหดูแลดีมากนะดูแลตัวเองดีมากจนดูดีกว่าผมแล้วนะทุกวันนี้นะปลุกผิวนะไม่ใช่ทะลึ่งแบบเราเทใส่หน้าแล้วพ่อตื่นแม่ตื่นทั้งบ้านนี่ไม่ใช่นะทะลึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะนี่ขายของเลยเข้าสู่ช่วงเลียแข้งลูกค้า นี่ครับสโลแกนของเขานะครับคือ ตบตบตบไม่ล้างน้ำนะครับเฮ้ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือเรามีกล้องถ่าย nonttuber มาเหรอ เฮ้ยแต่ไม่คุ้นหน้าเลยอะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อพี่เซมครับพี่เซม
พี่เซมเหรอครับ เรามีน้องใหม่เหรอครับไปทำบาปทำกรรมอะไรมาแล้วครับเนี่ย นั่นแปลว่าวันนี้พี่เต้ยไม่ว่างเหรอครับ
จริง ไม่ว่างพี่เต้ติดธุระครับ
เป็นเล่นไปนะครับนั่นเท่ากับว่าวันนี้เรามีน้องใหม่เหรอครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณผู้ดู nonttuber นะครับผมนนทนนท์นะครับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีมากๆนะครับที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาดู activity ของแต่ละวันวันนี้เป็นเหมือน vlog แล้วกันนะเป็นเหมือน vlog แล้วกันนะครับซึ่งเอ้ยเรามีตากล้องใหม่มาเว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะลองทดสอบเขาหน่อยดีกว่าว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเขาจะมาทำงานกับเราเนี่ยมันจะต้องมีกลิ่นยังไงบ้าง คุณได้ดูช่องผมใช่ไหม
สุดท้ายที่ดูคือหน้ากากเป็ดนะฮะ
หน้ากากเป็ดนานมากนะครับเกือบ3 ปีแล้วนะครับเราต้องปรับตัวกันหน่อยดีกว่าไวยพจน์บทพืช
นาน นาน
เรียบร้อยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเกิดมาเพื่อถ่ายของจริงนะครับเล่นมุกเล่นอะไรอย่างงี้ได้เหรอ
เชียเงียบเลย พอไหวอยู่เอาเป็นแบบ
ถ้าสมมติอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมภาษาอังกฤษ
ได้อยู่เหมือนกันผมเคยอยู่เมืองนอกมาก่อน
เฮ้ยอยู่เมืองอะไรมาฮะ
เช็คครับ
อ๋ออยู่เมืองเช็กไม่มีด้วยนะฮะตับนี้ดิ้นอะไรไปไม่ได้ด้วย
เออ เช็คไหนวะเนี่ย
เมืองเช็กไปไม่ได้ด้วย
ไม่มี
ผมเนี่ยพูดภาษาสวิสได้ด้วยนะ
เฮ้ย
on off on off on off นี่ใหม่อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ เพราะนั้นอันนี้ถือว่าหอมปากหอมคอนะครับถ้าหอมมากกว่านี้คนดูจะปิดช่องแล้วนะครับวันนี้นะครับนนท์มีสิ่งดีๆมานำเสนอทุกคนนะครับนั่นก็คือ SCENTIO VITAMIN C นะครับบอกเลยว่าสโลแกนของเขานะคือปลุกแล้วตบนะครับครบทุกการบำรุงผิว ช่วงนี้อย่าเพิ่งกดข้ามนะไอคนดูนะคนดูอย่าเพิ่งกดข้ามนะเดี๋ยวนี้รู้เยอะพอเริ่มพูดชื่อ product หน่อยกดข้ามกันใหญ่ต้องบอกนะครับทุกคนครับว่า SCENTIO VITAMIN C นะครับ Body White Shower Serum ตัวนี้นะครับเราสามารถใช้อาบน้ำควบคู่ไปได้เลยเพราะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่านะครับผู้ชายอย่างเราก็สามารถใช้ได้แล้วก็ไม่ยุ่งยากก็คือใช้อาบน้ำไปเลยอะใช้อาบน้ำไปเลยซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเนี่ยค่อนข้างประทับใจกับ packaging นะผมรู้สึกว่าการแบบกดใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกมากนะครับสะดวกสบายมากแล้วยิ่งสำคัญมันอยู่ใน process ของการอาบน้ำไปแล้วอะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะในสโลแกนที่บอกว่าปลุกแล้วตบเนี่ยตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าปลุกผิวนะไม่ใช่ทะลึ่งแบบเราเทใส่หน้าแล้วพ่อตื่นแม่ตื่นทั้งบ้านนี่ไม่ใช่นะทะลึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะเอาเป็นว่าใช้ในการปลุกผิวของเราขึ้นมานะครับเพื่อรับวิตามินหรือตัวต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างผิวพรรณของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อนี่ครับ ตบให้ครบนะครับ ตบให้ครบใช้ให้ครบแล้วมันจะดี ตัวนี้นะครับคือ SCENTIO Vitamin C After Bath Body Essence นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้ว เราตบตัวนี้เข้าไปแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องล้างน้ำนะครับ เพราะว่าหลังจากตบไปแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะทำปฏิกิริยากับผิวของเรานะครับ ให้เรียกได้ว่าเห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นและเราจะรู้สึกดีกับผิวของเรามากขึ้นไปอีกนะครับ อย่าลืมนะ อาบเสร็จแล้วค่อยตบนะครับ ไม่เกิน 3 นาทีเจอดีแน่นอนฮะซึ่งแน่นอนนะครับ ตัวนนท์เนี่ยอาบน้ำแล้วก็ใช้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าพี่เซมนะครับตากล้องใหม่วันนี้นะ ยังไม่ได้ทำเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่เซมนะไปปลุกผิวด้วยตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตบผิวให้ชุ่มฉ่ำกันด้วยตัวนี้นะครับ ไปอาบน้ำก่อน วางกล้องไว้เลยวางกล้องไว้เลย เสร็จแล้วเหรอครับ
นะครับ
เฮ้ยคุณนี่คือประชากรส่วนน้อยนะที่คุณอาบน้ำเร็วขนาดนี้เนี่ย ผมอาบน้ำทีชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยนะ คุณนี่เป็นผู้ชายอาบน้ำเร็วนะเนี่ย นี่ปลุกผิวมาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
พี่เซมปลุกผิวแล้วนะ เพราะนั้นนะครับ มาครับ เอาแขนมาเลย ข้างเอาข้างนี้ที่เน้นใช่ไหม
ใช่
เอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย เอ้ยตัวเป็นคนแบบดูแลตัวเองนะเขาเป็นคนดูแลตัวเองนะไปเล่นไป เพราะเมื่อกี้นะครับหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะ อย่าลืมนะ ภายใน 3 นาทีนะครับ รีบใช้ตัวนี้นะครับ ตัว After Bath Body Essence ตัวนี้นะครับ มันจะช่วย ให้ผิวของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ผิวเราเปิดรับ สารอาหาร สารบำรุงผิวต่างๆ ซื้อไปแล้วนะครับ ต้องตบทุกวันนะครับ นี่ครับสโลแกนของเขานะครับ คือ ตบไม่ล้างน้ำนะครับ นี่เป็นไงตบไปแรงๆ ตบไปเร็วๆครับ แล้วก็แน่นอนสิ่งที่มันทำให้พี่ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าน้ำตบตัวนี้นะ เป็นเทคโนโลยีนะครับนาโนวิตามินซีนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้ฟื้นฟูนะครับ แล้วก็บำรุงผิวของเราเนี่ยให้ดูกระจ่างใสนะครับ และที่สำคัญนะครับ อยากย้ำไว้เลยว่าถ้าซื้อไปแล้วนะ รบกวนตบและใช้ทุกวันนะครับ และตบแล้วไม่ล้างน้ำนะครับ เพราะว่าข้อดีของขวดนี้นะครับ คือเขามี hyaluron complex นะครับ แล้วก็มี double moisturizer lock นะครับทำให้ความชุ่มชื่นบนผิวของเราเนี่ยอยู่ยาวนานยิ่งขึ้นครับ โอเค เพราะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ 2 ขวดนี้นะกับพี่เซมนะ กลับไปดูแลตัวเองเพราะว่าหลังจากนี้จะต้องลุยกองกับผมหนักๆนะครับ เราจะต้องเจอแดดเจออะไรถามความรู้สึกหน่อยดิทาแล้วเป็นไงนี่ได้ทาครีมบ่อยไหม
จริงๆจริงๆผมทาบ่อยนะหมายถึงว่าแบบเพราะเราออกแดดไงแล้วก็แบบผิวมันเสียแต่ว่าเอาจริงตัวนี้ work กว่าตัวอื่นตรงที่หนึ่งคือพอมันตบแล้วมันแบบมันซึมเร็วนะเออมันไม่เหนอะหนะนะกับสองคือข้อดีของมันคือเราไม่ต้องมานั่งล้างน้ำใหม่อะคือตบแล้วก็ออกไปทำงานได้เลยแต่งตัวไปได้เลยเงี้ย
ใช่ เพราะนั้นนะครับยังไงก็เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าการดูแลตัวเองจริงๆอ่ะต่อให้คุณไม่ใช่คนดูแลตัวเองอ่ะแต่เมื่อคุณได้ลองดูแลตัวเองแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีกับเรามากที่สุดนะครับก็ยังไงใครที่สนใจตอนนี้นะครับก็สามารถเข้าไปชมรายละเอียดได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับของทาง
work มาก
Beauty Buffet ทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Shopee หรือว่า Lazada นะครับเอาทุกช่องทางเลยครับที่คุณสะดวกนะครับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับควรจะลงทุนไว้นะครับและตอนนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับก็คือเพียงแค่ซื้อ SCENTIO วิตามินซี2 ชิ้นนะครับคละได้นะสามารถคละได้ไม่ต้องแบบเอาซ้ำกันอะไรเงี้ยเราคละนะเราก็จะจ่ายเพียงแค่ราคา259 บาทครับจากราคาปกติ390 บาทเลยนะ save ไปได้เยอะเลยนะครับต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับมีถึงวันที่30 เมษายนนี้เท่านั้นช่วงเวลาของดีๆแบบนี้จำกัดนะครับยังไงรีบไปจับจองกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่ไปซื้อแล้วนะครับตามนนท์ไปกดสั่งมาแล้วนะครับฝากรบกวนใช้โค้ดไว้หน่อยเขาจะได้รู้ว่ามาจากนนท์แล้วก็คุณจะได้ใช้รหัสนี้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยกับนน VitC นะครับสะกดง่ายๆ NONTVITC นะครับก็ตามนี้ได้เลยเข้าไปใช้โค้ดกันได้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ SCENTIO วิตามินซีนะครับปลุกแล้วตบครบทุกการบำรุงผิวครับซึ่งต้องบอกเลยนะพี่เซมผมซีเรียสนะพี่เอา2ขวดของผมไปแล้วอะพี่ต้องใช้ทุกวันนะพี่จะมาใช้อาทิตย์ละครั้งไม่ได้นะ ต้องใช้ทุกวันนะ
ครับผมสัญญาครับผม
ถ้าไปใช้อาทิตย์ละครั้งอ่ะมันจะคือเราอยากให้มันแบบเอาไปใช้แล้วเห็นผลนะเวลาแบบพี่เสียเวลา3นาทีหลังอาบน้ำใช่ไหมต่อให้เป็นแค่3นาทีที่มันน้อยมากแล้วก็เหอะแต่ว่าแบบอยากให้มันเกิดผลนี่จะได้ดูดีไง
อ่า
ดูดีไปด้วยกันเผลอๆใครจะไปรู้สุดท้ายผมอาจจะไปเป็นตากล้องพี่มานั่งหน้ากล้องแทนก็ได้
เฮ้ยก็พูดไป
เอ้ยเป็นเล่นไปแต่ตาเขาดูมีความหวังนะตาเขาดูมีความหวังเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะได้เจอกับพี่เซมแน่นอนนะเดี๋ยวขอพี่เซมไป grooming ตัวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้เจอกับพี่เซมแน่นอนซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับสมควรแก่เวลาแล้วนะครับคำสาปแช่งของทุกท่านเป็นจริงแล้วนะครับผมจะต้องไปทำงานต่อแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่เซมนะผมฝากนะ2ตัวนี้ไว้กับพี่เซมฝากไปใช้หน่อยนะกับ SCENTIO VitC นะครับปลุกแล้วตบครบทุกการบำรุงผิวนี่โอ้โหย้ำโอ้โหหน้าแข้งลูกค้านี่มันวาวกันไปหมดแล้วตกใจนึกว่าตบด้วยตัว essence นะครับแต่ว่าฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาดูกันนะพี่เซมจะดูดีขึ้นแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนเดี๋ยวเจอกันใน nonttuber EP ต่อไปครับ